สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่มุกทำกินพาเลาะสิมาเบิ่งปฏิทินเนาะค่ะเนาะมาอัปเดตปฏิทินค่ะ เข้าทุกงวดเด้อค่ะเด้อวันที่หนึ่งสิงหาค่ะ ข้างล่างออกสี่หกค่ะ เห็นบ่จ้าแล้วก็วันที่สิบหกค่ะ นี่ค่ะวันที่สิบหกค่ะ เห็นบ่จ้าออกหกเจ็ดนะคะสามกับแปดก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ มีเจ็ดมีหกมีสามมีเก้าก็ได้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ออกอีหลีค่ะแปดหกเจ็ดข้างบนนะคะ เห็นบ่จ้ะออกทุกงวดอีหลีจ้ะยายมุกก็ซื้อแต่ข้างล่างค่ะบ่ซื้อข้างบนค่ะ ซื้อแล้วแต่แต่ลอตเตอรี่หกเจ็ดบ่ได้ค่ะพอออกบนเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะงวดนี้อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะงวดนี้วันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะเลขวันที่หนึ่งกันยานะคะ ผู้ใดตีได้จังใดจ้ะแต่ว่ายายมุกนี่ตีได้หกแปดสองสามเนาะจ้ะเนาะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันหันเอาค่ะหกแปดสองสามเด้อจ้ะเด้องวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่คะเห็นบ่พี่น้องบ่เมื่อเบิ่งว่าวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยมันสิออกอีหลีบ่แต่ว่าแม่ยมุกก็จัดลอตเตอรี่ไว้และจ้ะห้าหกแปดสองสองใบหนึ่งชุดห้าแปดหกสองใบหนึ่งชุด จัดไว้แล้วค่ะ ในกระเป๋าตังค่ะ เอาเป็นสองสองชุดเลยค่ะ ไปกลับเลยค่ะคันแม่นกับรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านบาทเนาะค่ะเนาะสิบสองล้านบาทเลยค่ะ เบิ่งจ้ะ แล้วก็มาเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะเนาะย้อนหลังวันที่สิบหกกันยา นี่ค่ะ เลขวันที่สิบหกกันยานะคะ มีตัวใดแน่พี่น้องว่า มีแปด มีสอง แล้วก็มีหนึ่ง มีเจ็ดก็ได้ค่ะ แปดสอง หนึ่งเจ็ดก็ได้ค่ะ เห็นบ่จ้ะ วันที่สิบหกกันยานะคะ มีแปด มีสอง แปดสองเจ็ด แปดสองหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ สิบหกกันยานะคะ นี่อันนี้สิบหกกันยาค่ะ ย้อนหลังเนาะค่ะเนาะ ออกทุกงวดอีดีจ้ะ แต่แม่ยมุกก็บ่บ่ค่อยได้ซื้อค่ะ นี่มักตัวนี้ค่ะ หกแปดแปดหกนี่ชอบมากค่ะ จัดลอตเตอรี่ไปแล้วค่ะ สองชุด ชุดละสองใบ ห้าหกแปด กับห้าแปดหก ในกระเป๋าตังค่ะ จัดไว้จริงๆค่ะ จัดไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ จัดไว้อีดีค่ะ แล้วก็สั่งลอตเตอรี่ไว้อีก อีกชุดหนึ่งค่ะ สี่สามเก้าค่ะ หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเลขที่ยายมุกแปลออกมาให้แล้วค่ะ ในวันที่ที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ วันที่หนึ่งกันยายน สองแปดหก สามแปดหก เก้าแปดหก เลขมากก็คือเจ็ดเก้าค่ะ เป็นสะพานบุญเด้อค่ะเด้อ เป็นสะพานบุญ หารีบจับลอตเตอรี่เด้อจ้ะเด้อ ซื้อลอตเตอรี่ได้ไว้เด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากถูกเลข ถูกเบอร์ก็เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ หกแปดสองสาม หรือเก้าแปดสองสามก็ได้ค่ะ ผู้ใดเห็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะ คอมเมนต์มาเด้อจ้ะเด้อ แต่แม่ยมุกนี่มักแปดหกหกแปด แปดเก้าเก้าแปดเด้อจ้ะ จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็งวดสิมานี่ก็มีแปด มีสอง มีหนึ่ง มีเจ็ดก็ได้ค่ะ พี่น้องว่าบ่ค่ะ นี่ค่ะ แปดสองหนึ่ง แปดสองเจ็ด นี่ก็สิได้นำอยู่เพราะว่ามันหมายเลขโทรศัพท์เจ้าของค่ะ ถึงสามตัวเลยจ้ะ เลขท้ายหมายเลขโทรศัพท์ตัวเอง หนึ่งแปดสอง หมายเลขโทรศัพท์ยายมุกจ้ะ ตรงกันเลยค่ะ เห็นบ่คะ ตรงกันดีดีค่ะ สองแปดก็บ่ได้ซื้อนำเพิ่นดอกสามงวดว่าหั่น ซื้อแต่หกเจ็ด ซื้อลอตเตอรี่หกเจ็ดข้างล่าง ออกหกเจ็ดข้างบน บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเมืองใต้เนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ซื้อเมืองใต้นะคะ ก็เลยอดค่ะ งวดนี้ขอเต็มๆเลยเด้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ หกแปดแปดหกเนี่ย ห้าแปดหกห้าหกแปดเนี่ย นี่ละจ้ะ เลขที่เอามาได้เอามาได้ก็มีอย่างนี้ละค่ะที่เอาแปลออกมาได้ หกแปดสองสอง สามเก้าค่ะเห็นบ่ค่ะ เลขมากไม่ยมุกเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ เจ็ดเก้าค่ะ แต่ก็มักคู่โตนั่นแหละค่ะแต่ว่าตัวนั้นก็มักแห้งอยู่ค่ะ มักแห้งกันนี่แหละค่ะ หกแปดแปดหกจัดไว้แล้วค่ะ เก้าแปดก็จัดไว้ชุดหนึ่งแล้วค่ะ เก้าแปดสี่เก้าแปด จัดไว้ ชุดสอง สองใบนะคะเนาะชุดสองใบค่ะชุดสองใบ นี่แหละค่ะมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ ผู้ใดมีโชคอะ เฮงๆปังๆทุกๆคนเด้อค่ะรีบจับหาจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะเด้อลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยจ้ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ เท่านี้ละจ้า